สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สคู่สุคนเด้อมาพบมาพ้อกันกับสาวพรยามแลงๆเนาะก็อยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยยามแลงกับบรรยากาศดีดีมื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้าให้งัวเนาะ ก็เฮาก็บ่ค่อยว่างตัดให้เพิ่นที่จริงก็อยากตัดให้คู่มืออยู่เนาะเพราะว่า ถ้าเอาไว้หญ้ามันก็สิแก่ทิ่มซื่อๆนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยากตัดมันป่งใหม่โอเคเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะเลาะสวนแล้วก็เบิ่งบ่จอนเพิ่นตัดหญ้านำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้งัวมายืนรอกำ เอาเกี่ยวตัดเนาะ ตัดน้อยหนึ่งแต่บางหันแหละแล้วก็ช่วงฝนตกก็บ่ค่อยมีเวลาตัดอีกเลย งัวกัดเลยเลยแล้วมันอยากตายกกไม้ก็ได้ อ่ะเหลือน้อยหนึ่ง อย่าตัดแก่เลยตัดแก่มันบ่กินได้ พ่อเพิ่นเอาหน่อไม้มาปลูก สามเงาบ่ สองสามเงานี่แหละเพิ่นเอามาปลูก จักหน่อไม้หยังก็บ่ฮู้เนาะ ใส่น้ำบาดเทิกสองโตน่ะเด้ บ่ค่อยมีเวลาตัดให้เพิ่น ป้าหน่อไม้ที่เกิดเลยเฮ้ยเขาก็เห็น แล้วเอามาปลูกวังช่วงหน้าแล้งว่าหั่น หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ฮู้ว่าอัน หน่อไม้อิหยังอีกชื่อหนึ่ง แต่ฮู้แต่ว่าบ้านเราเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงน้อง นี่เด้เหง้ามันโตเพิ่นเอามาปลูก แล้วก็โตนี่ โตกิ่งหน่อออกหน่อทั้งมวลบ่เหง้าตายเลย แต่ว่ามันยังมีกิ่งมันใบมันอยู่เนาะ เทิงไปมันแก่ที่มันสื่อหน้าก็เลยตัดให้มันเนาะ ไอ้น้ำเบาดำเบาขาวนะ
เด้น่ะ
เออ <laughs> เบานี่อยากหมุนเขาแต่ชวนนะเบานะ เอาเทิกสองตัวสีดำกับสีขาว หญ้ามันก็เขียวอยู่แต่มันก็เหี่ยนๆน่ะเนาะหั่นเด้ งัวก็จ่อยเพราะว่าหญ้ามันเขาก็เริ่มป่งเนาะกว่าจะอ้วนก็ใช้เวลาโดนเติบพู้นแหละ โอ้หน่อไม้ก็ก็น่าออกหน่อบ่หน่อไม้ โอ้ยคอยเบิ่งลูกน้องก็ยันลูกตื่น เป็นพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนบ่ค่อยมีเวลาหรอกพี่น้องเอ้ย เขียวอยู่พี่น้องพวก มีเวลาตัดอยากตัดให้มันคู่มือคู่มือจนมันเบิดนี่มันป่งใหม่เบิดเนาะ โอ้หญ้า ส้นน่ะก็ยังบ่ได้เบิดซ้ำ
สบายดีเด้อพี่น้อง ตัดหญ้ายามแลงพี่น้องให้งัวกินก่อน โอ้หญ้ากัน
คอยเบิ่งอีดัง ยามเสียงกะโหลกงัวยังบ่ได้ยินเสียงลูกไห้ คอยเบิ่งนำแหละ เอาเกี่ยวก็เอาเนาะเอามีดตัดมันยากกว่า จะพาตัดให้มันลายได้อย่ามันกินบ่เบิด ตัดยามเช้าเนาะเขาเพิ่นหิวๆคักอยู่ ยามเช้าผัดบ่ว่างมื้อเช้านี่ว่าสิตัดก็ได้ มีแต่โตจะจ่อยงัวก็ได้โอ้ยสาวอันนี้เก่งแท้ๆหาชนแต่หมู่ ป๊าดโต เฮ้ยเร็วมา เกือบมันใส่ตาข่อยนี่นี่นี่
แฟน
เออ ข่อยไปยืนใกล้ๆกินนี่มันใส่ตานี่มันโอ้ย ตาเขาก็ปั้นนี่แล้วนี่ เก็บกินมันเบิดดีกว่า ตัดบ่ได้แข็งก็ได้หญ้ายังอ่อนๆอยู่
ตัดแถวนี่เห็นไหม
เออตัดแถวนั้นมันเบิดแล้วจ้ะเจ้าอีนางให้แบบ เบิ่ง เบิ่งหน่อไม้ก่อนนี่ก่อน โอ้ก่อนนี่ก็ออกหน่อได้เฮ้ย
อืม ถ้ายามฝนมันออกอยู่แล้วมันติดไว้
ว่าออกกับบ่น่าสิแบบว่าไวขนาดนี้เฮาก็ปลูกบ่กี่เดือนนี่นะปลูกวังหนึ่งนี่ออกเสยนะ ป่งยอดไว้อันนี้ทำไมเนาะ หน่อไม้นี่เราปลูกสามเงาเนาะปลูกตั้งแต่ช่วงบ่ฮอดยามฝนพู้นแหละ แล้วก็หน่อไม้ตัวเพิ่นเอามาปลูกใหม่ก็สามเงา มะแขว้งก็บ่ได้อึดเด้มีแต่กกเตี้ยๆยายปะเนี่ยผู้ใดเก่งโลดได้กินผู้ใดบ่เก่งโลดบ่ได้กินงัวก็เนาะ โอ้ นี่ยายไปทางตัวนี้ตัวน้อยตัวเล็ก โอ้บรรยากาศกำลังดีเลยพี่น้องยามแลง อากาศเย็น ค่ำแห้งเลยนะ อ้าวเหยียบเสือกกันอึกกระทึกอยู่ สาวดำๆมันนี่บ่ว่าเลยเก่งแท้ เกี่ยวแถวเดียวนี่ให้มันก็พอแล้วพี่น้อง ให้ลายแล้วมันก็กินถิ่มกินขว้างกองงัวก็ได้ งัวเลือกหญ้าอีกได้หญ้าบ่อึดก็เลือกหญ้าแท้ ที่จริงก็ยังบ่อยากพอปานใดดอก เบิ่งก่อนเบิ่งมันกินถิ่มบ่คะมันบ่ถิ่มก็ให้ตัดมันอีกจักหน่อย ตัดให้มือละเล็กละน้อย ถึกตางัวเด้ออันแหลมๆ ถึกตางัวพอแห้งโอ้ย สาวงามอันนี้
พ่อจะได้หมักคน
นี่อีดำค่ะแม่ถึกดำนะ เบิ่งกองอยู่หมู่ไปกินได้ใส่กับไหลชนหมู่ ไปหาญาติแต่ของหมู่แล้วเพิ่นนะ
กินทำบ่เบิดครับ
เออพอแหละ กินบ่เบิดให้มันเก็บกินแหละ
แม่แดงเฮาเริ่มงามเด้เนี่ย เด็กขึ้น
ในใช้
นี่ แดงน้อย
แม่แดงเจ้าในใช้
นี่นี่
แม่นติ
ฮะ
แม่นบ่แม่นงัวปีกายบ่นะ
กายยังนี่แหละลูกน้อยมันเนี่ย ใหญ่ไว้คืออย่างนี้มันเบ่ง
มันเช้าแล้วตัวดัง
ฮะ เบ่ง
ใหญ่เติบแล้ว เออคอยบ่ได้เบิ่งงัวน้อยแต่หึงนะ มันใหญ่เติบเลยเนาะ ทอด
ที่แม่เขาก็ใหญ่เลยเด้ฮะเดี๋ยวปีหน้าไปซื้อก็ได้ลูก
หาได้เกิดปีเดียวกันเกิดพร้อมกันแต่ว่าทอดแต่มันอยากจ่อยเพราะว่ามันจ่อยยามนี่
งามนี่แม่แดงน้อย
ไม่ใช่บักเถิกแดง หาได้บักเถิกแดงก็ใหญ่เติบเลยนะ
สองสามปี
น่ะปัก
ได้ต้นเข้าแล้ว
ปักหน้าผากใหญ่นะ เช้าอันนี้บ่ว่าแล้วเช้าบ่มีคน <laughs> นั่งดอนๆหัวขาวเด้
งัวดอน ใหญ่เด้เนี่ยแนวใหญ่ได้ได้แนวแม่มันให้มันโตนั่นเนาะ
โอ้ยมันก็ซ้ำนี่เดี๋ยวก็ซ้ำแม่มันตัวนี้แหละเดี๋ยว
โอ้มันสิใหญ่ ใหญ่กว่าแม่มันอีกงัวตัวนี้
เฮ้ยดากมันสูงสิ
ตัวนี้ก็ยังซ้ำแม่เลย
โตยังบ่ซ้ำแต่มันสูงกว่ามั้งน้อย นี่บ่าวอันนี้ก็ตอนเช้านี่มีแต่ผูกให้กินในสวนได้นี่กับบ่าวสีขาวตัวหนึ่ง
เขายังบ่ทันออกเขากำลังเริ่มโผล่
หัดเลือกหญ้าแท้ๆนะ เพิ่นยังอยากกินอยู่ มื้อใหม่ยังกินอีกคะแนนมื้อใดมีเวลาว่างก็ตัดให้มันบ่เฮิงดอกแป๊บเดียวแป๊บเดียว หัวก็จ่อย
ย่อยได้งัวขาวตัวนี้งัวแม่ตัวนี้ แม่ขาวน้อย
แม่ค้าน้อยใช่
พูดงัวน้อยรุ่น น่าจะคาลุกนะ
เออ มันหยอดนม
ออกเป็น ออกลำออกยังเป็นเที่ยวเป็นยังกะ ใหญ่แล้วนี่ สองสามปีกะ
อืม ท้องปีก็ใหญ่เติบแล้วหน่อไม้
สองสามปีก็กินได้แล้ว
ปะพอละมือใหม่ยังตัดให้มันอีก โอ้หญ้าก็ยังลายอยู่ ตัวเพิ่นปลูกใหม่ก็ชามเงาบ่หรือสีเงานะบ่
สามสี่เนาะ
อันนี้จักน้ำไม้ยังตัวเพิ่นปลูกใหม่
มันบกหวานตัวนี้
แม่นติ หญ้ากระดกอยู่แต่พี่น้องตามร่องอันนี้ตอนเช้าเอาบักเทิกดำเทิกขาวเข้ามาผูก มันหันเลือกหญ้า
ออกหนอยัง จะปีหน้านี่ยังกับแตกออกแล้ว
แหนง แหนงมันอย่าให้งัวกัดเด้อนี่งัวกัดมันตายเลยนะ มันเป็นอย่างต้นไม้
นี่แต่ที่
อีกสี่ห้าปีก็ ฮอดบ่สี่ปีสองสามปีเนาะ ก็ล่มลื่นแล้วแถวนี้เนาะเว้ย ต้นกล้วยต้นหยังนี่ พอดีได้อีนางน้อยใหญ่เติบพอดีกินนะ
ปีห้าปีฮื้อก็ได้กินหมากแล้วเนี่ย ต้นกล้วยตานี่เห็นบอกสามต้นน่ะใหญ่
เริ่มออกหน่อแล้วเด้
ใช่แล้ว
ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วตื่นแล้ว แม่เพิ่นมาเนาะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าต้นม่วงต้นยังใหญ่นี่น่าจะหลายปีอยู่ อาจจะร่มรื่นกว่านี้เนาะอันนี้กำลังเริ่มพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ซัพพอร์ตเด้อเพื่อสิได้ มีรายได้เนาะ มาใส่จ่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง